ครับวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับที่เรามีโอกาสได้มากราบพระธาตุเจดีย์กลางน้ำที่เมืองสี่เหลี่ยมหรือเยเลพญาในครั้งนี้นะครับการทัวร์พม่าในครั้งนี้นะครับเราได้ไหว้ทั้งบนฟ้าคือพระธาตุอินแขวนบนบกคือพระธาตุชเวดากองและพระธาตุกลางน้ำนั่นก็คือ บนพื้นผิวน้ำนั่นเอง
ညနေ ရမညာဖြစ်လာ လို့တရားဥပါ လို့ရှင်များ
นะครับเดี๋ยวความศักดิ์สิทธิ์และความสำคัญเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามดู
ကမ္ဘာမေရ ချက်လေး ဆောင် တရား သမိုင်း ဝင် သူတောင်း ဝိဆက် ကောင် လက်စတော် မြတ်ကြီး ရှင်
นะครับในการขอโชคลาภในการขอโภคทรัพย์ในครั้งนี้นะครับซึ่งตอนนี้พระพิรุณก็โปรย
ဖြစ်ပါ ဒီတော် မြတ်ကြီးရဲ့ ရေမတော် ပေါင်းရောက်ရှိ တဲ့အခါမှာ ဒီတော်မြတ်ကြီး နဲ့တကော
เหมือนพรมน้ำมนต์นะครับให้กับเรา
ဘုရားရဲ့ တော်တဲ့မွန် ကြောင့် လည်းပဲ
อย่างเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าความศักดิ์สิทธิ์และความสวยงามของพระธาตุกลางน้ำนั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญครับ
ဥမြော ကြည်ညို နာ တရား ပွားများ နိုင်ကြပါ ဒီမိ မြတ် မြင့်ပူဇော် ရာအတွက် ကိုဒီ တော် မြတ်ကြီး ကိုတော့ပြည့်စံတော်သက်တန်သာရိတိုင်အောင်ကဲဆက်များဆက်ကလူနာပူဇော်သားမိအတွက်ဒီမိများထမြင့်ပူဇော်သူသည့်တရားမှုပါလို့ရှင်များ။